สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการรีวิวนะครับ ถอนเงินออกจากแอป StangPro นะครับ ลองดูว่าใช้เวลา นานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปถอนดูนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่แอป StangPro นะครับ แล้วก็สามารถกด ถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงหน้าจอตรงนี้ครับ ฝากถอนตัวนี้ครับ กดถอน ถอนตัวนี้ก็จะมีให้เราเลือกว่า ถอนเป็นเหรียญหรือว่าถอนเป็นเงินบาทนะครับ เราก็เลือกถอนเป็นเงินบาทนะครับ ครับ ถอนเป็นเงินบาทก็จะมีวิธีสองวิธีนะครับ ถอนแบบปกติอ่าถอนแบบปกติก็คือเงินจะเข้าในธนาคารนะครับ ธนาคารพาณิชย์จะใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากถอนเข้าธนาคารอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ธนาคารไทยพาณิชย์ ก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ในในเวลาใน ในการทำการของ ในการทำงานของธนาคารนะครับ ไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์ และวันหยุดราชการของธนาคารปลายทางนะครับ โอเค เราก็ ถอนแบบทันทีเลยนะครับ ก็คือใช้วิธีการถอนแบบแบบทันที แต่ตัวนี้ก็จะเสียค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะครับ ลองดูถอนแบบปกติก่อนครับ โอเค ถ้าถอนแบบปกติ ก็จะมีให้เราเลือกใส่บัญชี บัญชีตัวนี้เราก็ได้ผูกไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เราก็กดลองลองแบบว่าปกติดูนะครับอ่าแต่ผมยังไม่ได้ไม่ได้ถอนนะครับ ดูว่ามันเสียค่าบริการอะไรไหมครับ โอเค ถ้าถอนแบบปกตินะครับ ก็คือจะไม่มีค่าธรรมเนียมในการถอน ครับ เข้าใจไหมครับ จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการถอน เพราะว่าถอนแบบปกติจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้แล้วแต่แต่ บางช่วงเวลานะครับ คนถอนมากน้อยแค่ไหน โอเค ถ้าถอนทันทีล่ะครับ เราก็ไปเลือกตรงที่ถอนทันที เสร็จแล้วก็ ก็ถ้าบางคนผูกหลายธนาคารนะครับ ให้ไปเลือกธนาคารก่อน แต่ตัวนี้ผมผูกไว้ธนาคารเดียวนะครับ ผมก็เลือกธนาคาร กสิกรไทยนะครับ ก็จะเป็นยอดเงินข้างบนก็จะเป็นยอดเงิน ที่เราเราสามารถถอนได้นะครับ ก็ ถัดลงมาก็จะเป็นจำนวนนะครับ เราก็ใส่จำนวนขั้นต่ำที่ทางทาง StangPro ให้ถอนนั่นก็คือ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ ค่าธรรมเนียม สิบแปด บาทนะครับ ถอนเราก็ง่ายๆครับ ใส่แค่ใส่จำนวนเงินเข้าไปครับ เราอยากถอนเท่าไหร่ ผมลองถอน สองพัน ดูนะครับ สองพัน ก็ใส่ใส่ สองพัน นะครับ จะหักผมใส่ สองพันสิบแปด บาทค่าเพื่อหักค่าธรรมเนียมอีก สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ใส่ ทู เอฟ เอ นะครับ ทู เอฟ เอ เราก็มาเอาตรงนี้ครับ โอเค แล้วก็คัดลอก StangPro อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้คัดลอกไปวางไม่ได้นะครับ โทรศัพท์ของผม เดี๋ยวก็จำแล้วก็ไปพิมพ์เอานะครับ สี่หกห้าสองห้าเจ็ด นะครับ สี่หกห้าสองห้าเจ็ด นะครับ โอเค ใส่เสร็จแล้วก็กดถอนได้เลยครับ ครับ แค่นี้ครับ สำเร็จแล้วครับ เราทำรายการสำเร็จแล้วครับ จากนั้นเราก็ไปเช็คดู balance ของเราได้เลยครับ โอเค ไปดูเงินสด ก็เช็คตอนนี้ดูเงินสดก็จะเหลือแค่ เก้าร้อยสามสิบหก บาทนะครับ เมื่อกี้ผมมี สองพัน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เงินได้ถอนออกไปแล้วนะครับ เราก็มาเช็คตรงประวัติดูอีกทีครับ ครับ ตรงนี้ก็รอกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ สองพัน บาท ตัวนี้ยังไม่รันนะครับ ยังไม่สำเร็จ ให้เราลองไปเช็คตัวอีเมลหรือว่าธนาคารดูครับ ตอนนี้ผมเช็คอีเมลดูก่อนว่าเข้าไหมครับ โอเค ผมลืมบอกว่าเวลาเราถอนนะครับ ให้เรามากด confirm ที่อีเมลก่อนครับ ตัวนี้ตัวเมื่อกี้ยังไม่ run นะครับ เราก็มากด confirm ตรงอีเมลนี้ก่อนครับ โอเค เพื่อป้องกันเวลาคนอื่นแฮ็กไปอะไรเงี้ยครับ เวลาเขาไปถอนเราก็ต้องยืนมายืนยันตรงอีเมลก่อนครับ ว่าเราได้ทำการถอน โอเค เรากดเสร็จแล้วเราก็ไปเช็คตรงนี้ได้เลยว่าเข้าหรือยังครับ โอเค รอตรวจสอบครับ โอเค เราก็ล็อกอินไปก่อนนะครับ ล็อกอินเข้าไป คัดลอกตัวนี้ไปเลยนะครับ กดตรวจสอบ โอเคครับ แค่นี้ก็คือเรายืนยันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คดูในแอปอีกทีนะครับ ว่าถอนเข้าหรือยัง โอเค ตัวนี้ก็ยังรันอยู่นะครับ ต้องรออีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราลองไปเช็คธนาคารดูนะครับ ว่าเงินเข้าไหมโอเคครับ เงินเข้ามาแล้วครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาเร็วครับ ใช้เวลาประมาณแค่ไม่ถึงสามนาทีนะครับ สองถึงสาม นาที เอาราวๆนี้ครับ ประมาณสองนาที เราต้องไปทำการยืนยันที่อีเมลก่อนนะครับ สรุปง่ายๆก็คือเข้าไปถอน ถอนที่แอปเสร็จนะครับ ให้เราไป confirm ที่อีเมลอีกครั้ง แล้วก็กดในที่อีเมล แล้วก็เข้าไปในในระบบนะครับ ในเว็บของ StangPro เสร็จแล้วก็ทำการถอนออกมาแค่นี้ครับ ง่ายๆจบ
โอเคสำหรับ
ครับครับสวัสดีครับ